สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ มาดูนะคะ จะทำอะไรกัน โอ้
ใช่เนี่ยเมื่อกี้เราเอาไปหมดเลย ผมด้านหน้าหมดเลยผมด้านหน้าหมดเลย
จะตั้งแผงไฟโซลาร์เซลล์นะคะ ตอนนี้
เอาลงมาจากองค์ปู่นะคะ ก็จะมาลงตั้ง ตรงไหนนะคะ แผงโซลาร์เซลล์ตอนนี้นะคะ วางแผนตั้งใหม่ ตั้งตรงไหนเอ่ย จะสวยงามนะคะ
เออกันอะไรได้อยู่แถวนี้ไม่ได้ยินเลย
เดี๋ยวผมไปเอามาให้
ปิดแล้วน่ะ
แบตหมดนะ ไม่หมดอ่ะติดแล้ว ถ้าได้ช่อง35ช่อง37ก็เลื่อนนั่น เอาลงเอาลงเอาลง
นี่35เนี่ย
เจ้าไม่ล็อกไหมเจ้าทำไมไม่ใส่กุญแจไว้
ถุงดำเดี๋ยวไปเอาถุงดำ
ไม่ใส่ล็อกกุญแจไว้ ล็อกเป็นเปล่า ล็อกเป็นเปล่า กุญแจล็อก เดี๋ยว มีทางไป
เตรียมพร้อมแล้วตอนนี้
ไปเสียงดังไปเสียงดังเอาว่า
ชัดเจนครับชัดเจนครับหลังบ้านครับ
โอ้
อยู่นี้3คนที่เหลือปูพรมไป
อยู่พระพรมมันเหลืออีกตัวนึง หามาอีกตัวนึง
สุดยอดเลยบอส สุดยอดเลย
เดี๋ยวยืมรถเลยเนาะ
เอาเลย
ของใครนี่
หามาอีกตัวนึงเด้อ มันอยู่ใส่บนนี่ตัวนึง
ไปหา ตามหาโซลาร์เซลล์ ที่ฐานมันมีบ่ ตามหาใส่
อยู่พระพรมพระพรมอีกหนึ่งยังเหลืออีกหนึ่งครับ
เอามาแล้วเอามาแล้ว
ชุดไหนเนาะชุดเข้าเลยบ่แอน
มีอีกตัวนึง
อยู่นี่อยู่ข้างหลังนี่
ไปผู้ชายแบ่งงานกันมาผู้พรมเร็ว มาปูนี่เลย
เอากี่คน
เอาไว้เนี่ยลุงเอาไว้กี่คน
จะไปกี่คน
เอาไปเอาพวกกูเยอะ มีเท่าไหร่
งานอื่นหลังจะไปกี่คน3คนพอเปล่า
พอลอง3คนนะโอ้โหนะ
มีพรมไหน
ก็มา
ผมหมดเลยทั้งงานนี่
ซึ่งเป็นวันเกิดของพี่เยี่ยมในวันนี้นะคะก็ขอให้องค์ปู่นะคะปกปักคุ้มครองครอบครัวของพี่เยี่ยมให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะมีโชคมีลาภนะคะมีหน้าที่การงานนะคะครอบครัวของพี่เยี่ยมมีแต่ความสุขความเจริญหน้าที่การงานขอให้สมหวังดังใจปรารถนานะคะ สาธุสาธุ
สายที่เจ้าเหยียบนั่นล่ะ ไล่ไปได้น้ำไปมองได้ปักเสียบยัง
ไม่ใช่ยังไม่มา สภาพยังไม่มา
ทางด้านนี้ก็จะติดแผงโซลาร์เซลล์ใหม่นะคะ ตอนนี้ก็จะเตรียมรำนะคะมีรำนะคะ รอบเช้านะคะ รำให้ กับ FC ของแอนเฟอร์มารี่นะคะค่ะ ทางด้านนี้ก็ จะทำ นี่นะคะ
โอ้ยสองเครื่องสามเครื่อง
ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ก็รำเสร็จแล้วนะคะ ค่ะ
ทัก ID ไลน์มา
รำให้กับ
8484นะครับสวัสดีครับ
วันเกิดของ FC ของน้อง คุณแอนนะคะ ก็รำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะโอ้โหฉัตรนะคะ ฉัตรเงินฉัตรทองนะคะ สวยมากเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ตัดนะคะ ปู พรมแล้วนะคะ โอ้โห
เดี๋ยวนี่ผมเดี๋ยวเขาปูนี่ก่อนปูนี่ก่อน เอาพอเดี๋ยวเขาเดี๋ยวก่อน ไปเลยพ่อยาวๆไปเลย ยาวเลยยาวเลย
นะผมรอตอกอยู่นะ
ฮะ ช่วยขี่นี่ก่อนแม่จะตอกเดี๋ยวโอวางก่อนแม่
ตอกอย่างเดียวดิ
เออ
เอามันคือคดแบบนั้นน่ะ
ไอ้ตรงแม่
เดี๋ยวไปจับไอ้นี่ก็ได้ ดึงมาทาง พี่หน่อย
นี่ไง
โอ้ แม่นแม่นแม่นโอเค
โอเค ลงไป
ไปเลย
ได้แหละกันไกล
ตรงไปเต่าเต็นท์เลยตรงไปเต่าเต็นท์เลย
จ้ะ
ผมนี่ตัดเลยบอก
เอาพ่อตัดมีดตัดมามีดเลย ตัดไปให้ตัด นี่ครับเราต้องลองปูก่อนนะครับนะต้องปูก่อนแล้วก็ เอาพรมนี่ลงให้ดีครับพรมนี่ลง นะครับ ตัดเลยตัดเลย ไปให้จางใครจะไปนั่งนู่น โอ้
โอ้ยสั่งให้ตัดยัง
ตัดแล้วก็ปูตัวนั้นโตมาเลย
สั่งให้ตัดยังถามอีก
ตัดแล้วกลับมาไหมยังกลับมาแม่ โอเคโอเคโอเค
อันนี้ให้ย่าหนิงก่อนอ่ะ
ไม่ต้องรอยไม่ได้คุยโทรศัพท์เดียวเลยนี่ คุยกับกิ๊กเดียวเลย โอ
ย่าหนิงมีย่อย้ไหม
ขอบคุณไม่มี
มีย่อยให้แลกไหม
เอาเปล่านี่
ไม่มีเลย
นี่ออฟวันคุยกับกิ๊กนี่
แม่ก็ยังให้แกได้อยู่ได้
เออโอเค
ให้แน่นาที
เอาของคอยอ่ะมา ของผมป่ะโอ้ย
ก่อนที่จะ ปูพรมนะครับก็ปูผ้า
ฮะ
นะคะช่วยกันปูพรมนะคะ
สไลด์ก่อน
กลับมาทำไมขมูลมานี่แม่
เริ่มมาจากพุ่น
มาถึงมันได้สองเส้นครึ่งนี่ไงมันจะเหมือนกันมันเท่ากันครึ่งหนึ่งเอามาต่อนี่เลย อ่ะเอาผมลงเลยเดี๋ยวผมต้องล้างหน้าก่อนยังไม่พอแล้วปูนี่ก่อนเดี๋ยวผมไล่ผมนี่ไล่ข้างหน้า
ปูไหนปูหน้าก่อนหรือปูหลังก่อน
ไล่หน้าไปเลย
มันต้องอันนี้ก่อน
ฮะ
ต้องปูก่อน
ปูนี่ก่อน
เอาถึงไหนถึงนี่บ่หรือว่าอีกเส้นหนึ่ง
ยาวอยู่นู่นเลยติดกับเวทีเนี่ย
ติดเวทีเลย สองพื้นพอบ่น
ขอแรงชายฉกรรจ์นะครับยกนั่งร้านออกให้หน่อยครับ
เอารถมาใส่
นี่ค่ะ ก็จะปูพรมนะคะนี่ค่ะ
นั่งร้านครับจะปูพรมครับผม
คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะเราจะช่วยปูพรมกันนะคะ
จ่าเอ็มครับจ่าเอ็มครับ
ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ย่าหนิงด้วยนะคะขอขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะช่วยติดตามคลิปต่อไปของย่าด้วยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
จ่าเอ็มด่วนครับจ่าเอ็มครับอย่ามัวแต่อู้ครับหูแสนครับจ่าเอ็มครับ ตัดเลยครับตัดเลย